สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ มาดูอีกต้นหนึ่ง นะคะ อยู่หลังบ้านอันนี้ก็คือพันแป้น นี่ก็ดกเหมือนกันนะคะค่อยมีมะนาวกิน ตลอดตลอดนะจ๊ะ เบิ่งเนี่ย ดูมะนาวค่อย ดกนะ <laughs> อันนี้ ที่ใช้เชือกดึงมานี่คือต้นมันจะสูงขึ้นไปใช่ไหมเราก็โน้มลงมาแล้วก็ผูกเชือกไว้ให้มันเป็นทรงพุ่มนะคะ นี่ <coughs> ปกติก็กินต้นนี้แหละ นะ กินต้นนี้แหละ แล้วก็ต้นที่อยู่หน้าบ้านนะ ก็เด็ดเหมือนกันนะคะถ้ามันแก่ก็เด็ด เพราะว่าวลีจะกินกับน้ำผึ้งช่วงตอนตื่นนอนอย่างเงี้ยนะคะ จะกินน้ำผึ้งมะนาว ก็เลยไม่ต้องซื้อมะนาวนะคะมะนาวของเรามีเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เด็กๆไม่ออกคอกนะจ๊ะฝนตกนะจ๊ะคุณ นี่นังกี้ นังกี้ขาเป๋ <laughs> บักเกอร์กับอีกี้ อันนี้ไทเกอร์อันนี้ไวกี้ <laughs> นะคะ ไปไปวิ่งวิ่งออกกำลังกาย ออกกำลังกายตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้น พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ บอกให้ดึงสายไฟตัวนี้ขึ้นน้อย ใช้งานแล้วก็ต้องล้างเลย คันนี้แรงน้อยกว่านะคะ ตัวนี้50แรง ตัวนี้36จังตามไปดึง ไอ้นี่มา ลากรถมา มัน บักเกอร์กับอีกี้ <laughs> โตเร็วนะคะ กินเยอะ อันนี้ คือเป็นลูกของ หมาของป้าซอนะคะ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งสีขาวนี่คือตัวเมียนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ฟ้าไม่เปิดนะวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดนะคะ ดูช่างตั้มล้างรถไถ อุ้ยเสียงมวลน้ำมหาศาล เสียงน้ำดังมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ